สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mosttoe Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปที่ Dreamworld นะครับผม เปิดคลิปก็แปลกๆแล้วเนี่ย ไป let's go ไป Dreamworld กัน <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย บรรยากาศดีนะครับ ไวกิ้ง โอ้ my god เดี๋ยวเล่นไวกิ้งนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ทำไมเขานิ่งกันจังเลยวะ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวขอเล่นก่อน โอ้โหคือแบบไอ้เหี้ย ลงมาแม่งกันนี่เลยตัวเบาเลย วิชาตัวเบาของแท้ไปเอากระเป๋ากันนะครับ เดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นต่อ ไปกันต่อ ซึ่งไม่รู้จะไปเล่นอะไรต่อเดี๋ยวเจอกันอีกที่นึงครับ เจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอ้ my god ไปเลยเหรออุ้ยอยากเล่นอะไรนู้นว่ะ อยากเล่นไปหมดเลยกู จะเล่นแกงคันย่อนกันนะ ซึ่งผมน่าจะไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าไป นะ ถ้าเพื่อนถ่ายเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ
Okay.
เลือกตรงที่แห้งๆหน่อยอ่ะ มันไม่แห้งเลยสักที่หนึ่ง
โอเค ใกล้ๆนั่นแหละไป หลังมึงโดนแน่ โอ้
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง เรียบร้อยแล้วหนึ่งไงแกคันย่อนไอ้สัตว์ของไม่เปียกครับ โอ้โห ไป น่าจะไปกินข้าวปะใช่ปะ โอเคกินข้าว แถวนั้นแหละโอเคเจอกันครับ สั่นหน่อยนะ ถ่ายก่อน
แล้วไปแล้ว
เขายังขึ้นไม่ถึงเลยครับณ บัดนี้นะครับเป็นชาติหนึ่งแล้วนะครับผม ไอ้ลงแล้วลงแล้วมันก็จะเร็ว เอาคิดแล้วเฮ้ย ไม่เป็นไรโอเครับประทานอาหารกลางวันนะครับผม พร้อมเพื่อนๆนะอันนี้ขนมปังหมดไปแล้ว ไปยังหมด เอ้ย ไป10 นาทีได้น้ำแก้วเดียว <laughs> ไปหาแหวนไปหาแหวน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เราอาจจะถ่ายไม่ได้นะเนี่ยเพราะมันมืดมาก เดี๋ยวจะมาบรรยายความรู้สึกให้ฟังออกมาแล้วนะครับผมโอ้โหแม่งโคตรมันเลยครับผมเหมือนรถไฟเหาะดีๆเองอะแต่แค่มืดมองอะไรไม่เห็น
มันไม่มีดิ่งใช่ไหม
ไม่มีดิ่งมากเลยไอ้เหี้ยดิ่งแบบไอ้เหี้ยใจเลยบอกมึงบอกไม่มีดิ่ง <laughs> โอเคเจอกันเครื่องเล่นต่อไปบ้านผีสิง ครับผม เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศบ้านผีสิง น่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ ท้าทายอีกแล้วกู มองไม่เห็นอะไรเลย ทางออกแล้ว สิ่งแรกแห่งการถ่ายรูปนะครับ สั่นหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ถือสองมือนะถือมือเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้ากันนะครับตอนนี้เราก็มาถึง กระเช้าแล้วเรียบร้อยนะครับรอต่อแถวอยู่ยาวอยู่เหมือนกันนะครับผม จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนี่เรากำลังจะได้ขึ้นนะครับผม นี่
ใช่แล้วครับพี่เราได้
ใช่ใช่เราจะไปถ่ายวิวเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ ไป ขึ้นกระเช้ากันดีกว่า โอ้
เท่าไหร่ค่ะ
โหวิวดีว่ะ สวย
เออสั่นประมาณนี้แล้วก็ไป โอ้นิ่มๆ
เฮ้ยหวัดดี
เอาฟ้า
ได้ยินเปล่า
ฟ้า
<laughs> ได้ยินแหละ
ทำไมวะ
ว่านั่งเครื่องบินอยู่
ตอนนี้เรากำลังไปญี่ปุ่นเอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่
นิ่งเวอร์เห็นสายไฟ
โอ้สายไฟจ๋า
สายไฟโคตรโคตรบังวิวอ่ะ คนตรงนั้นจะสุขสบายดีนะ
<laughs>
คือมันมีตัวล็อกด้านข้าง
วิวดีมากเลยครับผมทุกคน
โอ้
โอ้ โอ้ my god
โอ้ตายตาย
กำลังลงนะครับผมเย้ จะไปไหนต่อเนี่ย ใช่วะเลยวะไป ตอนนี้ก็จะมาขับรถคุณปู่นะครับตอนนี้โปรแกรมมั่วมาแล้วครับผมว่าจะไปเล่นเครื่องเล่นไหน อันไหนใกล้สุดก็ไปอันนั้นนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับนะครับส่วนสามคนข้างหลังก็ นั่ง เยี่ยม
ใจเย็นๆอย่าตีผีเพื่อน
ใช่
เออ
ค่อยๆไปเอามือเดียวด้วยเนี่ยไงอย่างเฟี้ยว
มือเดียวอันตรายโอ้ยเบาๆ
ก็ เข้านะครับผม ไอ้แยกต้นไม้ สมหน้าแต่ละคน ไป ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอเลี่ยนนะครับ เขาไม่ให้ถ่ายข้างในอ่ะ เราให้ชมบรรยากาศแค่นี้ บ๊ายบายนะเด็กๆ กลับบ้านปลอดภัย
เอาละเอียดกว่านี้ไหมเวลา
ขอขยะกินหน่อยครับ ขยะเต็มปากพอใจมึงยังไงครับ
กินหน่อยครับ ขอขยะกินหน่อยครับ
เมื่อกี้เราไปดูสี่มิติมานะครับแล้วก็เอเลี่ยนนะ วันนี้ก็น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะมาดูสัตว์นะเดี๋ยวเขาก็จะเรียกรวมแล้วนะแต่จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับมีหมูด้วยนะครับ ฮัลโหล หลับเหรอ ไม่รู้ว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมมันไม่ทักทายกูเลยครับ มันไม่หันมาหากูเลยอ่ะ
ถ้าเขาพูดภาษามนุษย์ได้เขาก็จะพูดแบบนี้
อ้าว อ้าว
โอ้ยเพื่อนน้องอยู่นู่น
เห็นกล้องหน่อยไม่ได้ไม่หนีเลยอ่ะ นี่คือเพื่อนของ เขานะครับผม ก็ นอน ครับนอน ยังไงนอนเหรอ อยากกินอยากกินใช่ไหมไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ครับ เอามีแค่นี้อ๋อนี่มีตัวนู้นด้วย มีคนกำลังให้อาหารอยู่เขาคิดว่า เรามีอาหาร แต่เราไม่มีนะนู่นนู่นนู่นตรงนู้น แย่ ทำให้เรานึกถึงพันสุขฟาร์มที่เราไปเลย เมื่อ10 เดือนที่แล้วจะปีนึงแล้วเนี่ยเร็วมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์เลยนะครับให้สัมภาษณ์ไหมครับ สัมภาษณ์เรียนมือ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โตคิว น้องเขาฟังรู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เขาฟังรู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
คืออะไรอ่ะ น้อง
เล่นกล้อง
ร้อนที่
<laughs> ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูนกกันนะครับผม ไปทะลุ เต่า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 มันมีสี่คอ มีแตงกวาให้น้องไหม สวยนะครับเข้ามาถึงบ้านเขาเลยนะเนี่ย เดินระวังด้วยนะ ว่าเดี๋ยวไปเหยียบน้องๆเขา เดินเป็นระเบียบอยู่นะเนี่ย นกยูงคุกกี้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  <laughs> กูดูไม่ทรมานนะแต่ขึ้นไปนั่งกูรู้เลย อาจารย์ครับทำไมอาจารย์ไม่ขึ้นครับ
มันง่ายเกินไปครับ
ต้องขึ้นคนเดียวนะครับ
มัน basic เกินไป
อ๋อมัน basic เกินไป คนนี้นี่โหเก่งมาก
ถ้าพิเศษน้ำตาไหลมันถ้าพิเศษตายเลย
โอเค
จนเวียนหัวชิบ ไปจันบอมพาลูกขึ้นไป อีกรอบเหรอพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว มีคนมันมีคนมัน
เฮียแต่ละคน แต่กูเวียนหัวแทนมึงเล่นรอบที่เท่าไหร่กันแล้วเนี่ย10 รอบแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย โอ้ ลาก่อน เราจะกลับบ้านแล้วครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับขอบคุณครับ สนุกมากเลยวันนี้ ครับผมบ๊ายบาย กลับแล้วนะครับ กลับแล้วตรงนี้สวยมากเมื่อเช้าไม่ได้มาถ่ายคนเยอะมาก ครับ Dreamworld เรากลับบ้านกันดีกว่านะ รถไปนู่นแล้วบ๊ายบาย